ไอ้พวกทรยศ ออกไปจากที่นี่ซะ แกนั่นแหละ พวกเราจะไม่ไปไหนทั้งนั้น
สวัสดีครับ ชาวไทยมิธทุกคน แอดเองครับในรายการไทยมิธเล่า History ที่ช่องไทยมิธแห่งนี้4ตอนที่ผ่านมาเนี่ยเราได้เจาะลึกกันไปแล้วนะ เปิดสิ่งที่เรียกว่าพิมพ์เขียวการจัดระเบียบโลกใหม่ให้เห็นกันแบบจะๆเลย
ค่ะ
ว่าพวกเขามีเครื่องมืออะไร แผนการเป็นยังไง แต่แอดก็เชื่อนะ ว่าชาวไทยมิธหลายคนอาจจะยังรู้สึกว่า มันเป็นเรื่องไกลตัวหรือเปล่า เป็นแค่ทฤษฎีบนกระดาษ
ก็อาจจะคิดแบบนั้นได้ค่ะ
วันนี้ครับแอดจะกระชากความคิดนั้นทิ้งไปเลย ที่ช่องไทยมิธแห่งนี้แอดจะพิสูจน์ให้เห็นกับตา ด้วยปรัชญาประจำช่องของเรา มองปัจจุบันผ่านรอยประวัติศาสตร์คาดการณ์อนาคต
อืม
ว่าไอ้พิมพ์เขียวที่เราพูดถึงทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่แค่ทฤษฎี แต่มันคือปฏิบัติการที่เคยเกิดขึ้นแล้ว ที่นี่ในประเทศไทยของเรานี่แหละครับ
ในไทยเลยเหรอคะ
ใช่ครับ เราจะมาเชื่อมจุด 3 เหตุการณ์ใหญ่ ๆ ที่คนไทยไม่มีวันลืม วิกฤตต้มยำกุ้งปี 2540 สงครามแบ่งแยกคนในชาติ แล้วก็วิกฤตโรคระบาดที่เพิ่งผ่านมานี่เอง
ค่ะ
แอดจะแสดงให้เห็นเลยว่า มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือรอยเท้าของคนกลุ่มเดียวกัน ที่เดินตามพิมพ์เขียวแผ่นเดียวกันเป๊ะๆและที่สำคัญนะ ตอนท้ายแอดจะเฉลยว่า การซ้อมใหญ่ที่เพิ่งจบไป มันเป็นแค่การปูทาง ไปสู่อะไรที่น่ากลัวกว่านั้นอีก ใครอยากรู้ความจริงต้องอยู่กับแอดให้จบนะครับ
ค่ะ
เอาล่ะมาเริ่มกันเลย มาแกะรอยกันที่ปฏิบัติการขั้นที่ 1 ย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้น วิกฤตปี 40 หรือวิกฤตต้มยำกุ้ง ที่ทำให้เสือเศรษฐกิจอย่างบ้านเราเนี่ยต้องคุกเข่าหมดสภาพ
อืม จำได้เลยค่ะช่วงนั้น
ชาวไทยมิธจำคำของแอดไว้ให้ดีนะ นี่ไม่ใช่อุบัติเหตุทางเศรษฐกิจ แต่มันคือการวางแผนโจมตีมาอย่างดี 4 ขั้นตอนตามพิมพ์เขียวเป๊ะๆ เริ่มจากขั้นที่ 1 การสร้างความเปราะบาง หรือที่แอดขอเรียกว่า กับดักล่อเสือเข้าถ้ำใช่ครับ
กับดัก
ช่วงปี 2535 ถึง 38 สมัยรัฐบาลนายกชวนหลีกภัย โดยมีขุนคลังชื่อคุณธารินนิมมานมเหน ได้ทำการเปิดเสรีทางการเงินแบบเต็มสูบเลย
ค่ะ
ฟังเผินๆเหมือนจะดีนะชาวไทยมิธ แต่ไส้ในของมันน่ะคือการสร้างกับดักมรณะดีๆ นี่เอง กลไกสำคัญที่เขาวางไว้คือสิ่งที่เรียกว่ากิจการวิเทศธนกิจ หรือถ้าเรียกย่อๆก็ BIBF ที่เปิดตัวในปี 2536
BIBF
ครับ เขาป่าวประกาศว่าจะทำให้ไทยเป็นศูนย์กลางการเงินของภูมิภาค แต่ความจริงคืออะไร ความจริงคือการเปิดประตูอ้าซ่า ให้เงินดอลลาร์ที่ดอกเบี้ยถูกๆจากต่างชาติ ทะลักเข้ามาในไทย ที่ตอนนั้นดอกเบี้ยสูงกว่ากันตั้ง 5%
โห ต่างกันเยอะมาก
แอดจะเปรียบเทียบให้ฟังง่ายๆนะครับ มันเหมือนเราเปิดบ้านและปักป้ายตัวเบ้อเริ่มเลยว่า ใครมีเงินดอลลาร์ดอกเบี้ยต่ำๆ เอามาแลกเงินบาทบ้านเราได้เลย ดอกเบี้ยสูงกว่าเห็นเห็น แถมเราขอเอาหัวเป็นประกันเลยว่าค่าเงินบาทจะไม่ตก
อ๋อ
เพราะอะไรรู้ไหม เพราะเรารักษาระบบอัตราแลกเปลี่ยนคงที่ไว้ที่ประมาณ 25-26 บาทต่อดอลลาร์
ค่ะ
มันคือการเชิญโจรเข้าบ้านชัดๆ ผลคืออะไร บริษัทเอกชนไทยก็ตาลุกวาวสิครับ แห่ไปกู้เงินดอลลาร์ระยะสั้น ดอกเบี้ยถูกๆ มาลงทุนในโครงการระยะยาว อย่างอสังหาริมทรัพย์ สร้างตึก สร้างคอนโด สร้างโรงงานกันเป็นว่าเล่น จนเกิดฟองสบู่ลูกมหึมาหนี้สินท่วมหัว แต่เงินสำรองในคลังเรามีจำกัด นี่แหละครับคือความเปราะบางที่พวกเขาสร้างขึ้นมา เพื่อรอวันเชือด
อืม
พอถ้ำพร้อม เสือติดกับ ก็มาถึงขั้นที่ 2 การจุดชนวนวิกฤต หรือปฏิบัติการล่าหัวเงินบาท
ค่ะ
ตรงนี้เราต้องรู้จักตัวละครเอกของเรื่องนี้เลย จอร์จ โซรอส พ่อมดการเงิน และกองทุนของเขาที่ชื่อ Quantum Fund
ได้ยินชื่อนี้บ่อยมากค่ะ
ครับ เขาได้ฉายาว่าชายผู้ล้มธนาคารกลางอังกฤษ แค่ฉายาก็บอกแล้วว่าไม่ธรรมดา คนคนนี้แหละคือมือสังหารตัวจริง เขาไม่ได้แค่เก็งกำไรนะชาวไทยมิตร แต่เขาทำสงคราม
โห
เขาเริ่มจากการทำสัญญาซื้อขายเงินตราต่างประเทศล่วงหน้า พูดง่ายๆก็คือ ไปทำสัญญากับธนาคารไว้ว่า อีก 6 เดือนข้างหน้าเนี่ย เขาจะเอาเงินบาทมาขอแลกคืนเป็นดอลลาร์ในเรทเดิมคือประมาณ 26 บาท
อ๋อ ล็อกเรทไว้ก่อน
ใช่ พอทำสัญญาเสร็จปุ๊บเขาก็เริ่มปฏิบัติการทุบเงินบาทในตลาดจริงทันที เทขายเงินบาทอย่างบ้าคลั่ง พร้อมกับปล่อยข่าวไปทั่วโลกว่าเศรษฐกิจไทยไม่ดีแล้ว เงินบาทไทยกำลังจะเจ๊ง
โอ้โห
ตอนนั้นธนาคารแห่งประเทศไทยในยุครัฐบาลพลเอกชวลิตยงใจยุทธก็สู้ยิบตาเลยนะ เอาเงินสำรองของชาติที่เรามีอยู่ 30,000 กว่าล้านดอลลาร์ เทออกมาสู้ไปถึง 24,000 ล้านดอลลาร์ หรือคิดเป็น2 ใน 3 ของเงินสำรองทั้งหมดที่เรามี เพื่อพยุงค่าเงินบาทเอาไว้
ใช้ไปเยอะมาก
พลเอกชวลิตเพิ่งประกาศลั่นในวันที่ 30 มิถุนายน 2540 ว่า รัฐบาลไม่มีนโยบายลดค่าเงินบาท แต่ชาวไทยมิตรเชื่อไหม ผ่านไปแค่ 2 วัน
ค่ะ
วันที่ 2 กรกฎาคม 2540 เราก็ต้องประกาศลอยตัวค่าเงินบาท ถังแตกของจริง
โห แค่2 วันเอง
ผลลัพธ์คือเงินบาทร่วงกลาวลูดจาก 26 บาทไปอยู่ที่ 14 บาทต่อดอลลาร์ แล้วซอรอสทำยังไง เขาก็เอาเงินบาทที่อ่อนยวบยาบในตลาด กลับไปแลกเงินดอลลาร์ตามสัญญาที่เขาทำไว้ล่วงหน้าตอนเรท 26 บาท
ก็คือกำไรมหาศาล
ฟันกำไรไปเหนาะๆเป็นพันล้านดอลลาร์ แต่นี่ไม่ใช่เป้าหมายสุดท้ายนะ มันแค่การสร้างปัญหาเพื่อเปิดทางไปสู่ขั้นต่อไปต่างหาก
อืม
พอเราเจ๊งแล้วก็มาถึงขั้นที่ 3 การเสนอทางออก หรือที่แอดเลียเรียกว่า อัศวินม้าขาวในคราบยาพิษ ตัวละครที่เข้ามาคือกองทุนการเงินระหว่างประเทศ หรือ IMF และธนาคารโลกที่เข้ามาเสนอตัวเป็นผู้ช่วยเหลือ
IMF
ใช่ครับ เรากู้เงินมา 17.2 พันล้านดอลลาร์ แต่ต้องแลกกับเงื่อนไขสุดโหดที่เรียกว่านโยบายรัดเข็มขัด
ค่ะ
เช่น ขึ้นภาษีมูลค่าเพิ่ม ลดรายจ่ายภาครัฐ ขึ้นดอกเบี้ยมหาโหด และที่สำคัญที่สุดคือ ห้ามอุ้มสถาบันการเงินที่กำลังจะล้ม
โห
มันคือการสั่งให้คนป่วยหนักที่เสียเลือดอยู่ อดข้าวอดน้ำแล้วถีบส่งไปวิ่งมาราธอนชัดๆ ผลคือเศรษฐกิจพังพินาศหนักกว่าเดิม สถาบันการเงินถูกสั่งปิดไปถึง 64 แห่ง นี่คือทางแก้ของพวกเขา
เหมือนซ้ำเติมเลยนะคะ
และแล้วก็มาถึงเป้าหมายที่แท้จริง ขั้นที่ 4 การบูรณาการระบบ เป้าหมายจริง ๆ ของ IMF ไม่ใช่การช่วยเรา แต่คือการบังคับให้ไทยปฏิรูปโครงสร้าง หรือถ้าพูดภาษาชาวบ้านที่เราเข้าใจกันในช่องไทยมิธก็คือ แปรรูปรัฐวิสาหกิจ
อ๋อ
หรือขายสมบัติชาตินั่นเอง
ค่ะ
ชาวไทยมิธฟังรายชื่อสมบัติชาติที่ถูกขึ้นเคียงนะ การสื่อสารไม่ว่าจะเป็นทสท กสท พลังงานทั้งปตท กฟผ การขนส่ง การบินไทย การท่าเรือ TOT ทอท สถาบันการเงินอย่างธนาคารกรุงไทย สาธารณูปโภคอย่างการประปา
โห ทั้งนั้นเลย
นี่คือการถ่ายโอนทรัพย์สินเชิงยุทธศาสตร์ของชาติ ที่เป็นเส้นเลือดใหญ่ของประเทศ ให้ไปอยู่ในมือนายทุนต่างชาติในราคาถูกๆ และแล้วปฏิบัติการขั้นที่หนึ่งก็สำเร็จ
อืม
พอยึดทรัพย์สินเราไปแล้ว พวกเขาก็รู้ว่าคนไทยเริ่มตื่นตัว เริ่มต่อต้าน พิมพ์เขียวก็เลยต้องอัปเกรด เปลี่ยนจากการใช้กำลังทางเศรษฐกิจ มาเป็นการควบคุมที่นุ่มนวลกว่า แต่ลึกซึ้งกว่า นั่นคือปฏิบัติการขั้นที่ 2 สงครามสี เพื่อยึดความคิดและสังคมของเรา ให้ทำให้คนไทยแตกแยกและตีกันเอง
ค่ะ
และจุดนี้แหละที่ปรัชญามองปัจจุบันผ่านรอยประวัติศาสตร์ของไทยมิธจะเฉียบคมขึ้นมาทันที พวกเขาสร้างเครือข่ายระดับโลกเพื่อเป็นท่อน้ำเลี้ยงให้คนในประเทศเรา และชาวไทยมิธต้องดูให้ดีนะว่า ใครคือคนหน้าเดิม
คนเดิมอีกแล้ว
มี 2 องค์กรหลักที่ต้องรู้จัก 1 คือ NED หรือ National Endowment for Democracy ชื่อดูดีมาก กองทุนแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตย แต่รับเงินโดยตรงจากสภาคองเกรสของอเมริกา และถูกระบุว่าเป็นองค์กรที่มารับไม้ต่อภารกิจจาก CIA เลยทีเดียว
โห
2 คือ OSF หรือ Open Society Foundations มูลนิธิสังคมเปิด และเดาซิว่าใครคือผู้ก่อตั้ง
หรือว่า
จอร์จ โซรอส คนเดิมเป๊ะ ชาวไทยมิธเห็นภาพไหมครับ
คนเดียวกันเลย
คนที่ทุบเศรษฐกิจเราในปี 40 คือคนเดียวกับที่ตั้งองค์กรมาให้เงินสนับสนุนภาคประชาสังคมในบ้านเรา นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันคือการเปลี่ยนยุทธศาสตร์จากสั่งจากข้างนอก มาเป็นสร้างคนจากข้างใน เพื่อให้คนไทยเป็นตัวแทนผลักดันวาระของพวกเขาเอง
อ๋อ
แล้วท่อน้ำเลี้ยงจาก NED และ OSF มันไหลไปที่ไหนบ้างในไทย แอดจะกางข้อมูลให้ดูเลย องค์กรด้านกฎหมายอย่าง iLaw สื่ออย่างประชาไท The Isaan Record The 101%
ค่ะ
ชาวไทยมิธไปค้นดูได้เลย หลายที่รับเงินจากทั้งสองแหล่ง คือทั้งฝั่งรัฐบาลอเมริกาและฝั่งโซโรส นี่คือการประสานงานกันอย่างเป็นระบบ พวกเขาไม่ได้ให้เงินมั่วๆ แต่มีเป้าหมายชัดเจน คือสร้างระบบนิเวศหรือ Ecosystem ทางการเมืองขึ้นมาใหม่ กลุ่มหนึ่งทำงานด้านกฎหมาย กลุ่มหนึ่งปั่นวาทกรรมผ่านสื่อ อีกกลุ่มเคลื่อนไหวเชิงวัฒนธรรม
อืม
และสนามรบยุคใหม่มันไม่ได้อยู่บนถนนอย่างเดียวชาวไทยมิธ แต่มันอยู่ในมือถือของพวกเราทุกคน ผ่าน Facebook ผ่าน TikTok
ค่ะ
อาวุธของพวกเขาคืออัลกอริทึม ไอ้เจ้าอัลกอริทึมเนี่ย มันไม่ได้ให้เราเห็นทุกอย่างนะ แต่มันถูกออกแบบมาให้ป้อนข้อมูลที่เราชอบ ที่เราเชื่ออยู่แล้วซ้ำๆ
อ๋อ
จนเกิดสิ่งที่เรียกว่าห้องเสียงสะท้อน หรือที่แอสเรียเรียกว่ากะลาที่ครอบเราไว้ เราจะเห็นแต่สิ่งที่ตอกย้ำความคิดตัวเอง และมองว่าคนคิดต่างคือศัตรู สังคมไทยจึงถูกแบ่งเป็นสิ่งเสี่ยงอย่างสมบูรณ์
จริงค่ะ
องค์กรที่รับเงินมาทำหน้าที่ผลิตเนื้อหา ส่วนโซเชียลมีเดียทำหน้าที่ขยายผลและคัดแยกผู้คน เป้าหมายของพิมพ์เขียวขั้นนี้ ไม่ใช่การเอาชนะด้วยเหตุผล แต่คือการป้องกันไม่ให้คนไทยสามัคคีกันได้ แค่คนในชาติแตกแยกกัน ประเทศก็อ่อนแอ พร้อมให้พวกเขาเข้ามาแทรกแซงได้ตลอดเวลา
อืม
มาถึงจุดที่พีคที่สุด และใกล้ตัวเราที่สุด ถ้าปี 40 คือการยึดทรัพย์สินชาติ สงครามสีคือการยึดสังคม
ค่ะ
ปฏิบัติการขั้นที่ 3 วิกฤตโรคระบาดที่ผ่านมา คือการซ้อมใหญ่เพื่อยึดร่างกายของเราทุกคน
ยึดร่างกาย
ใช่ครับ พอโรคระบาดมาปุ๊บ ผู้กำกับระดับโลกก็เปิดตัวทันที สภาเศรษฐกิจโลกหรือ World Economic Forum ของ Klaus Schwab และ IMF เจ้าเก่า WEF เปิดตัวแคมเปญ The Great Reset หรือการรีเซ็ตครั้งใหญ่ทันที บอกว่านี่คือโอกาสที่จะสร้างโลกใหม่ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมขึ้น ฉลาดขึ้นและเป็นธรรมขึ้น
ค่ะ
แล้ว IMF ก็ออกมารับลูกทันที พูดคำว่า The Great Reset เหมือนกันเป๊ะ คำว่าฉลาดขึ้นหรือ smarter นี่แหละคือกุญแจ มันคือข้ออ้างในการผลักดันโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลทั่วโลก
อ๋อ
แล้วไอโครงสร้างพื้นฐานที่ว่าเนี่ย มันมีพิมพ์เขียวต้นแบบอยู่แล้วนะชาวไทยมิตร ย้อนไปก่อนโควิดจะมาในปี 2561 องค์กรชื่อกาวี ซึ่งเป็นองค์กรพันธมิตรด้านวัคซีน และได้รับการสนับสนุนหลักจากบิลเกตและมูลนิธิของเขา
ค่ะ
ได้ร่วมมือกับ Mastercard สร้างโครงการนำร่องในแอฟริกาตะวันตกชื่อ Wellness Pass
Wellness Pass
ครับ มันคือแพลตฟอร์มระบุตัวตนด้วยข้อมูลชีวมิติที่รวม 3 อย่างเข้าไว้ด้วยกันในที่เดียว คือ 1. ข้อมูลชีวภาพ เช่น ลายนิ้วมือ 2. สถานะสุขภาพ หรือประวัติการฉีดวัคซีน และ 3. ระบบการเงินดิจิทัลของ Mastercard
โห
นี่คือพิมพ์เขียวต้นแบบของคุกดิจิทัลที่สมบูรณ์แบบที่เขาทดลองไว้เรียบร้อยแล้ว
อืม
พอวิกฤตโควิดมาถึง มันคือสถานการณ์ฉุกเฉิน ที่ทำให้พวกเขาสามารถเอาพิมพ์เขียว Wellness Pass มาใช้ได้ทั่วโลก และมีหลักฐานชัดๆ เลย ในเดือนกรกฎาคม 2563 องค์การอนามัยโลกหรือ WHO ได้ออกเอกสารแนะนำรัฐบาลไทยอย่างเร่งด่วนว่า ให้สร้างโครงสร้างพื้นฐานข้อมูลดิจิทัลระดับชาติสำหรับสาธารณสุข
โอ้โห แนะนำมาตรงๆเลย
ชาวไทยมิตรครับ นี่คือการส่งมอบพิมพ์เขียวกันตรงๆ และเครื่องมือสนับสนุนก็พร้อม ทั้งพรกฉุกเฉินที่ให้อำนาจเบ็ดเสร็จทางกฎหมาย และการกู้เงินมหาศาลที่ให้ทรัพยากรทุกอย่างพร้อม
ค่ะ
และผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมจากการทำตามคำสั่ง WHO ก็คือแอปพลิเคชันหมอพร้อม ที่ชาวไทยมิตรทุกคนคุ้นเคยนั่นเอง
อ๋อ หมอพร้อมนี่เอง
เราต้องมองให้ทะลุนะ มันเริ่มต้นจากการเป็นวัคซีนพาสปอร์ตชั่วคราว แต่พอวิกฤตจบ มันไม่หายไปไหน แต่ถูกอัปเกรดให้กลายเป็นแพลตฟอร์มสุขภาพดิจิทัลแห่งชาติ ที่มีผู้ใช้ 32 ล้านคน
จริงด้วยค่ะ
นี่คือการนำพิมพ์เขียว Wellness Pass มาใช้ในไทยแบบ 100%มันเชื่อมโยง 1. ตัวตนที่ยืนยันโดยรัฐ 2. สถานะสุขภาพที่ดึงประวัติการรักษาจากโรงพยาบาล 15,000 แห่งทั่วประเทศ และ 3. การเงินที่กำลังพัฒนาระบบจ่ายเงินออนไลน์ โดยมีธนาคารกสิกรไทยเป็นพาร์ทเนอร์
ครบเลย
นี่คือโครงสร้างพื้นฐานถาวรที่รวมศูนย์ข้อมูลชีวิตของคนไทย 32 ล้านคนไว้ในที่เดียว ปฏิบัติการซ้อมใหญ่เสร็จสมบูรณ์
อืม
ชาวไทยมิตรเห็นภาพชัดหรือยังครับ นี่ไม่ใช่ทฤษฎีสมคบคิดนะ แต่มันคือรอยเท้าที่เชื่อมต่อกันอย่างเป็นระบบ จากปี 40 ยึดสินทรัพย์ชาติผ่าน IMF มาสู่ยุคสงครามสี ยึดความคิดและสังคมผ่าน NGO และอัลกอริทึม
ค่ะ
และล่าสุดในวิกฤตโรคระบาด คือการสร้างโครงสร้างพื้นฐานเพื่อยึดร่างกายและธุรกรรมของประชาชน ผ่านแพลตฟอร์มดิจิทัล นี่คือสิ่งที่ช่องไทยมิธและรายการไทยมิธเล่า History พยายามจะบอก มองปัจจุบันผ่านรอยประวัติศาสตร์ คาดการณ์อนาคต
ค่ะ
เมื่อเราเห็นรอยเท้า3ก้าวนี้แล้ว เราย่อมคาดการณ์ก้าวต่อไปของพวกเขาได้ ซึ่งแอดจะมาเฉลยทั้งหมดใน EP หน้าว่า The Great Reset ของจริงที่กำลังจะเกิดขึ้น มันคืออะไรกันแน่
น่าติดตามมากค่ะ
เรื่องที่แอดเล่าวันนี้มันกระแทกใจ และมันคือความจริงที่กระทบกับเราทุกคน แอดอยากฟังความคิดเห็นของชาวไทยมิธ คุณเห็นด้วยหรือไม่ เห็นรอยเชื่อมต่อเหล่านี้ไหม หรือมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมที่แอดอาจจะมองข้ามไป พิมพ์คอมเมนต์คุยกันข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ
ค่ะ
ถ้าสิ่งที่ไทยมิธเล่า History นำมาเปิดโปงในวันนี้มีประโยชน์ และควรค่าที่คนไทยทุกคนต้องรู้ แอดขออย่างเดียว ช่วยกันแชร์ออกไปให้มากที่สุดนะครับ
ค่ะ
การรู้ทันเกมคือเกราะป้องกันที่ดีที่สุดของเรา อย่าให้ประเทศไทยต้องเดินตามพิมพ์เขียวของใครอีกต่อไป อย่าลืมกดติดตามช่องไทยมิธไว้ให้ดีนะครับ EP 6 กำลังจะมา และมันจะเข้มข้นกว่านี้อีกหลายเท่า สำหรับวันนี้แอดลาก่อน สวัสดีครับชาวไทยมิธครับ